สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ย คลิปแรกแหกหมานของมื้อนี้บ่มีหยังสิถ่ายก็สิถ่ายเอาจุ่มนี้ส่ำนี้ล่ะ
หมดยังลูกมีแค่นี้เหรอ
เอาอีแม่น้องไปไสโอ้น้องไปเข้าห้องน้ำเอาก็นั่งจุ่มกันอยู่นี่ล่ะมื้อนี้ปูสาดเบิ่งหมอลำอันนี้ก็เบิ่งเอาแต่หลานแม่ป้าเนี่ย
สวัสดีครับ
ยากแต่นำหลาน
น้องไอดา
น้องไอดากับน้องหยังน้องไอริส
น้องไอริส
น้องแหยดซั่นดอกเนี่ย
น้องแงด
น้องแหยด
ลูกพี่แงด
ลูกพี่อันถ่ายทางพุ่นบ่ได้เออถ่ายทางพุ่นบ่ได้เขาเฮ็ดพ็อปอ
ลูกพี่เหยอะ
ใต้เวทีก็เห็นชุดอยู่นี่ก็
ยู่ ถ้าใต้เวทีก็บ่ได้เขาอันเห็นชุดได้เบิ่งแต่หน้ายายผึ้งไปจั่งซี้ล่ะมื้อนี้อั่นแม่ผู้ใหญ่ได้หยังมาฝากเด็กน้อย
เมื่อนี้บ่ได้หยังค่ะขนาดเจ้าของบ่ได้กินฮอดข้าวแบบมาฟ้าวเพราะว่าช้านะคะมื้อนี้
<laughs> เพราะว่าซ่าเพราะว่าสวยอันนี้น้องแก้มเฮ็ดหยังบัดนี้
สวัสดีค่ะกำลังที่ไลฟ์สดค่ะ
โอ๊ยนึกว่ามันเก็งเลขมื้อนี้เก็งเลขเด้ว่าหั่นแม่ป้าเลาเก็งเลขเด้ว่าหั่นนี่
ฮะ
มันอั้นค่ะ
<laughs> อัน
หนูเล่นน้ำบ่เป็นดอกเด้อนะนี่
เอออันแม่ผู้ใหญ่บ้านเก็งเลขนี่ๆๆๆพ่อพญามาแล้ว
มันอั้นหนูก็เลยบ่ได้เติมแม่
เอ้ ยอย่าถือพ็อปมันถ่ายบ่ได้
มันเติมโดน
เป็นพ็อปเราบ่นี่เป็นพ็อปเราบ่โอ้ถ่ายบ่ได้ถ่ายพ่อลุงบ่ได้ว่ะพ่อลุงใส่พ็อป <laughs> อุ๊ยแม่พญาเจ้าเบิ่ง
ฮะ
กระโปรงบ่แม่นบอกกระโปรงไม่ใช่เหรอ
หรือไปห้องน้ำเข้าห้องน้ำอยู่ถ่ายให้เบิ่งบ่ได้ผีอย่ามาเข้ากล้อง
ไอ้ต้นหลิวใส่จุดดีโลคือลีน่าจังเนาะสู
เหมือนเลย
เชื่อ
ใช่
ขนมชั้นค่ะ
สิงโต เชื่อสิงโต
เข้าห้องน้ำอยู่เดี๋ยวมันมา
ชุดสีรุ้ง
ถ่ายให้ดูด้วยไม่ได้ค่ะให้ทุกคนดู react ทุกคนเอาสีลุงติแบบลุงมาเลยเนาะ
ชุดสีรุ้งค่ะ เป็นขนมชั้นค่ะ
ก้าวหลุดนะแต่
<laughs> เออ
น้องใส่
แม่พญาภาคให้ถ่ายให้เบิ่งบ่ได้ <laughs> มันเป็นกางเกงคือกระโปรงนะโอ้ my god
คือตา
แล้วพี่พีทเอามาใส่หัว
แดนเซอร์ระวังนะครับ
พี่พีทนึกว่าวิก
โอ้มันเป็นกางเกงเออมันเชิดสิงโตเลย
พี่ฮอสว่างยาง
อาๆไปใส่เบิ่งยาย
พี่ฮอสว่างยางผู้หญิง
อันนี้กางเกงอะไร
อ๋อเอามัดผมมัดผม
ไอ้จะทักเปียอยู่เบิร์ด
ผู้หญิง
เออถักเปียเบิดมือ
หัว สีชมพูนะลูก
ถักแต่เปีย
ผู้ชายหัวเหลือง
บ่มีแนวเฮ็ดเดี๋ยวแก้เดี๋ยวถักเออหาแนวเฮ็ดแก้เขินแหมหาแนวเฮ็ด
ใช่แต่สองเลย
มีน้อยเอ็ด
อันเออเอามื้อวานเพิ่นผิดคายอ้อเด้สองคนนี่มื้อนี้เพิ่นหยุมหัวกันเด็กน้อยสองตัวนี่
ว่านพี่ไข่อ่อนได้หนูว่าน
เออวันผิดคายอ้อมื้อนี้ตีกันอีก
เป็นมือดีตีกัน
<laughs> เอ้าผู้ชายก็ใส่แบบนี้เหรอ ว้ายตายแล้ว ว้าวมากว้าวมากลำเพลินโชว์ปีนี้ว้าวมากต้องซื้อบัตรมาดูแล้วแหละต้องมาดูหน้างานแล้วแหละผู้ใดสะดวกมาหน้างานผู้ใดบ่สะดวกเข้ากลุ่มปิดตั้งแต่มื้อนี้ได้เลยค่ะเพราะว่าอย่าไปเข้าใกล้มื้อมันสิอ้างแอดมินดึงเข้าห้องบ่ทันสิว่าเบิ่งหมอลำบ่ทันหมู่เด้พี่น้อง129 บาทนะคะบัตรกลุ่มปิดนะคะ11ตุลาคมนี้เปิดฤดูกาลแล้วมาให้กำลังใจหลายๆ หันไปทางใดบ่ได้ค่ะมีแต่ prop มีแต่ชุดก็ถ่ายให้เบิ่งมุมนี้ฝากพ่อแม่พี่น้องเบิ่งคลิปให้แหน่ถ้า
พี่ลูกอยากใส่
หยังก็เบิ่งให้แหน่ก็สิได้มีกำลังใจในการทำคลิปเด้อจ้า ขอบพระคุณทุกท่านที่สนับสนุนและเบิ่งคลิปให้ตลอดมานะคะเบิ่งคลิปให้จบเด้อพี่น้องเบิ่งคลิปให้จบบ่ข้ามโฆษณาจะได้เป็นการสนับสนุนเล็กๆน้อยๆให้ช่องต้นหลิวลำเพลิน OFFiCIAL ให้ยอดวิวหลายๆเป็นหมื่นคือเพิ่นแหน่สิได้มีกำลังใจในการทำคลิปเนาะค่ะ เน่ๆกำลังใส่ชุดอยู่อั่นเบิ่งเด็กน้อยสองตัวนี้ไปก่อนนี่น้องไอริสกับน้องไอดานี่ มื้อนี้เพิ่นนั่งเมาะๆแมะๆเพิ่นนั่งคุยกันเด้ เอ้ยเบิ่งอีหล่าน้อยไปก่อน
บอ เออ
มื้อนี้บ่ทันได้ถ่ายคลิปอยู่พี่น้องถ่ายยากเพราะว่าเขาเจ้าใส่ prop ใส่ชุดขึ้นเราก็บ่ทันกล้าถ่าย ถึงซ้อมใส่เพลงใส่ดนตรีนำแหน่ก็ถ่ายบ่ได้อุ๊ยคือตารักแท้เน่ๆ <laughs> เหมือนเลยอะ เออพี่วอมารอซ้อมแล้วค่ะมื้อนี้ซ้อม รันดนตรีคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ แดนเซอร์ก็ซ้อมใส่ชุดซ้อมใส่ดนตรีสดคือเก่านักร้องก็มาร้องใส่เหมือนซ้อมใหญ่ซ้อมจริงเลยนะคะ เด็กน้อยก็ได้ฝึกใส่รองเท้าส้นสูงได้ฝึกใส่ชุดไปนำรันดนตรีไปพร้อมอั่นมือไฟมืออั่น mix เพิ่นก็ได้ mix ไฟ mix ดนตรีไปนำค่ะพี่น้องคะถือว่าเราพร้อมมาระดับหนึ่งแล้วนะคะใกล้เปิดฤดูกาลก็ซ้อมกันเข้มข้นได้ยินข่าวว่าตารางหมอลำนี่มื้ออื่นซ้อมตั้งแต่ 11:30 จนฮอดดึกค่ะพี่น้องหลังจากพรุ่งนี้เป็นต้นไปค่ะพี่น้องเราจะซ้อมเข้มข้นมากขึ้นตั้งแต่ 11:30 เลยทีเดียวเชียว ฝากเป็นกำลังใจให้ทีมงานเราแหน่เด้อค่ะทุกคนเต็มที่มากพักผ่อนนอนน้อยก็สู้มันใกล้เปิดฤดูกาล เป็นตาตื่นบ่มื้ออื่นนัด 11:30
ตื่นบ่ตื่นก็ต้องตื่น
เออ
ปกติตื่น11 โมงอยู่แล้ว
คันปล่อยตี 3ตื่น11มาซ้อม 11 โมงนี่สู้บ่
ซิวเสีย
อาเออ <laughs> แสดงว่าเข้าใจแม่นบ่ผงก
เข้าใจ
เข้าใจผู้ตามเข้าใจไหมผงกปึ๊บ
เข้าใจทุกคนเข้าใจผู้นำ
<laughs> แปลว่าเข้าใจไหม เข้าใจไหม
เข้าใจ
เออ <laughs> ผงกแล้วเพราะว่าง่วงนอนน้อยนะคะ บ่ดอกคันเราแบบว่าซ้อมดีเราก็ปล่อยเร็วเนาะเมื่อคืนเราก็กลับตี
แมน
1กว่า มีมื้อนั้นล่ะกลับตี 3กว่าแบบซ้อมคักเออบัดนี้เริ่มเข้าที่เข้าทางก็ปล่อยไว เป็นระบบระเบียบมากขึ้น สู้ๆกันต่อไป
อุ้ยตัว น่ารักอ่ะอยากใส่กางเกงนี่
ใกล้เข้ามาแล้วค่ะมื้อนี้วันที่3
ได้ใส่บ่ได้ใส่ชุดนี้บ่
ผู้ชาย
ผู้ชายเหรอ
ไปเต้นชายได้ไหม
เอาสิ ไหวไหมล่ะ <laughs> สู้แรงเขาไหวไหมล่ะ แม่ป้าก็ถ่ายคลิปจ่มอยู่ผู้เดียวเราก็จ่มอยู่ผู้เดียวคือกันพี่น้องจ่มกับกล้องอุ๊ย บ่เป็นหยังดอกนิดเดียวนิดเดียวตัดออกเอาอั่นตุ๊กตาใส่ ใส่สติกเกอร์หน่อยเดียว
นิดเดียวนิดเดียว
ถ้าไม่อยากให้เห็นต้องมานั่งตรงนี้ยายไม่เห็น
ซ่ามา
พร็อพลางอันถ่ายได้แล้วเพราะว่าพี่วัดลงไปแล้วโปรโมตไปแล้วก็มีแต่ว่าพร็อพลางอันมาใหม่ก็ถ่ายบ่ได้ก็เลยต้องกรองนิดหนึ่งเนาะพี่น้อง น้องต้นหลิวไปอั่นเข้าห้องน้ำกับไปจัดการชุดอยู่หลังเวทีพี่น้อง
เครียดในกันแล้ว
เครียดให้กันอีกแล้วติ หันหลังคือหันหลังใส่กันอีหล่าคือบ่เล่นนำกัน
บ่เล่นน้ำกัน
โอ๊ยน้องไอริสหันมาแม่อีหล่าพู้นน่ะใส่ทองมีฮอดทองอั่น
ใครล่ะ
ข้อ
<laughs>
สร้อยคอกับอั่นข้อมือ เอ๊ย
อันนี้เปลี่ยนยากยากผมหนาหนา
ผมหนาติน้องแงดผมหนาน้องไอริสผมบางพู้นน่ะคือตารักแท้ โอ๊ยเนาะ
กับแม่แม่เหลืองกระเป๋า
ใกล้แล้วพี่น้อง 2 ทุ่มก็สิรันใส่ดนตรี สดเต็มระบบทั้งนักร้องแดนเซอร์และก็ดนตรีแสงสีเสียงทุกอย่างนะคะ 2 ทุ่มโดยประมาณเราจะเริ่มรันนะคะ
ความจริงไม่ใช่นะคะ
อย่าลืมสนับโอ๊ยมาหาวคักหาวแหน่เด้ <laughs> เชิดสิงโตแล้วบัดนี้ เออ
เปลี่ยนกางเกงนั้นมาใส่อีกแล้วก็เชิดสิงโต
เออ เออเพิ่นก็ sound check อยู่ตอนนี้พี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจให้ทีมงานเราแหน่เด้อมันเปิดฤดูกาล11ตุลาคมนี้อยู่สนามกลางกีฬาบ้านแพงคือเก่าพี่น้องมาให้กำลังใจผู้มาบ่ได้ก็ซื้อบัตรกลุ่มปิด129 บาทนะคะ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนะจ๊ะแม่น8
เอาครบเป็นหน้าที่เหรอวะพี่แบบ
นาทีแล้วจ้ะ
ไปค่ะ
อ่ะบ๊ายบาย